ทองเหรอหรือเพชรดิ
หนีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเรื่องจริงใช่ไหมที่อุ้มเฮงจากมา
ใช่ใช่ว่าแม่ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าค่าโรงพยาบาล รักนะคุณมาลา ต่อไปลูกจะดูแลพ่อแม่เอง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี everybody ชาว gang bad man let's go
นี่ นี่ไง
ไง
อยู่ที่เดิมอีกอะ
ได้ปะ
ได้ได้
คึกคึกขนอง วันนี้ครับ วันพิเศษ เนื่องจากวันที่ สิบสอง เมษายนเป็นวันอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สิบสองสิงหาสิบสองเมษายนสงกรานต์แล้วมั้ง
เอาให้คนเขาหา เอาให้คนเขาทัก
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ
ผิดจริง สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ของเรานั่นเอง เออ ก็ผมก็อยากจะเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
เนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่งมาถึงนครนายก แล้วก็ หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ผมอยู่เมืองนอกมาอะไรเงี้ย ผมก็จะมองว่าแบบวันแม่มันแบบ มันธรรมดาสำหรับผมมาก ผมไม่เคยที่จะเข้าไปไหว้เขาบ่อยๆ หรือว่าเข้าไปกราบเขาหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเนื่องจากผมอยู่ที่นู่นด้วย แล้วก็เป็นสิบปีอะเกือบสิบปีอะมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไหว้แม่ด้วย แล้วกลับมานี่เราก็เริ่มโตพอดี เราก็เริ่มไม่ค่อยได้ไหว้เว้ย ก็คือวันนี้ก็จะเป็นโอกาสพิเศษซึ่งแบบว่าผมจะมาไหว้แม่นะ
อืม
ก็อยากจะไหว้เขาบ้าง แล้วก็เราก็อยากจะแสดงความรักให้เราเห็นว่า เอ้ย เราก็รักแม่นะ ไม่ใช่ว่าเราโตแล้วเรามีแฟนหรือว่าเราอะไรปุ๊บ แล้วก็จะเราจะให้ความรักเขาน้อยลงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะ บางทีแม่เราก็ชอบน้อยใจไง เพราะเขาเป็น
อืม
แม่เขาเห็นลูกชายโตขึ้นก็ไม่ค่อยแบบสนิทกับเขาเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมจะแกล้งเอานี้ไปไหว้เขาก่อน
อืม
เป็นแบบของปกติเลย เอาไปไหว้เขา แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือผมจะมอบอันนี้ให้เขาเป็นของพิเศษ ได้เงินมาผมก็อยากจะตอบแทนเขาบ้างนะ
อืม
มันเป็นเงินไม่เยอะหรอก ต้องขอบคุณร้านอันนี้เขามากเลยนะ papercoin dot tk นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ เป็น gift box อะเป็นแบบว่าของให้สำหรับคนรักของคุณ แล้วก็พวกรับปริญญาวันเกิดอะไรเงี้ย ได้หมดเลย เป็นของขวัญเป็น gift box นะ ใครสนใจก็ไปตาม ไอ จี แล้วก็กดกันได้ papercoin นะครับ สุดยอดมาก โอเคไป เดี๋ยวเราไปหาแม่กัน เขาหนีผมอีกแล้ว ตอนที่ผมเดินไปหา เขาหนีผม <laughs> ผมไปฉีดวัคซีนมานะ เขายังหนีผมอีก สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
นึกอะไรไม่ออกก็มาอีกแล้ว
วันแม่ วันนี้วันแม่มาไหว้แม่
อ๋อ
เอาของมาไหว้แม่ ดอกไม้อะไรมาไหว้แม่ นี่ขอกินข้าว กินข้าวก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาไหว้แม่ มา เดี๋ยวกินข้าวก่อน ไข่เจียว
นี่มาแบบไม่ได้บอกเขานะ มายังเจอแกงป่าไข่เจียวต้มแซ่บก็วันนี้คือเราจะมาไหว้แม่ ทุกครั้งที่ผมบอกคือผมไม่ค่อยได้ไหว้ใช่ไหมแต่บางทีก็เคยไหว้ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเอาแม่ไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยพอไหว้เสร็จอีกสองสามชั่วโมงเราก็ขอตังค์เขาละ แต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะจัดให้แบบว่าน้ำตาแตกกันไปเลยนี่
นี่
โอเคโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาดอกมะลิไปไหว้เขาก่อนเดี๋ยวรอเขาลงมา
ทำอะไรเนี่ย
แอบแอบเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อืม
ดูถุงด้วย นี่ดู เพิ่งซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ
ทองเหรอหรือเพชรดิ
จะเอาทองจะเอาเพชรอย่างเดียว นี่ซื้อมาจากเซเว่นเลยมันอาจจะไม่แพงแต่ว่ามันมาจากใจ นี่
นี่
นี่ดอกมะลิแล้วจะไหว้แม่ด้วยไม่ค่อยได้ไหว้ไงเรารักแม่ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นวันพิเศษแล้วก็จะให้บอกเออจะให้ลองเล่าถึงตอนนั้นด้วยว่าไอตอนนี้เอ่อพ่อพูดไปว่าตอนนั้นแม่ออกมาจากอะไรนะหนีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเรื่องจริงใช่ไหมที่อุ้มแฮงค์จากมา
อะไรเหรอ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าเงินไม่พอจ่ายอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่คลอดที่โรงพยาบาลแล้วก็ คือพ่อไม่อยู่ไงพ่อไปทำงานแล้วเสร็จปุ๊บว่าแม่ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าค่าโรงพยาบาล
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้หนีหรอกก็คือแบบว่าเดินออกมาจากโรงพยาบาลเองเลย
อืมแต่ก็ชุดก็ยังเนี่ยเราก็อุ้มเฮงออกมาด้วย
อืมชุด อุ้มเองกลับมาด้วยรองเท้าไม่ใส่
เหรอ แล้วตอนตอนนั้นเฮงไม่ต้องอบตัว
ฮะไม่ไม่โอบไม่โอบพอเฮงคลอดสามเท่าไหร่นะสามน้ำหนักสามโลกว่า
ไม่ต้องอบตัว อ๋อก็คือแบบแข็งแรงดี
สามโลกว่านู่นน่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องออกจากโรงพยาบาลนี่คือเรื่องจริงนะเออแบบนั้นนะไหว้แม่หน่อย นี่อันนี้ให้อันนี้แล้วเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งให้อันนี้ของขวัญอันนี้ของขวัญ
ฮะ
อ่า หลับตาก่อนหลับตาก่อน
นี่ของพ่อเหรอ
นี่ให้สองคนเลย
สองคนเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนขอท้ายก่อน คือไม่ได้ให้แม่ให้สองคนเลย
เอาเอาไปแบ่งกัน
แบ่งกัน
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
เดี๋ยวจะเล่นด้วย
ใช่เปล่า
ไฮโลไฮโลหรือไพ่ แบ่งกันเล่นด้วย
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะอ่ะไม่ขายไม่ออกแบ่งกันเล่นเนี่ย
อ่านด้วยอ่าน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 ให้เขาฟังด้วย
รักนะคุณมาลา ต่อไปลูกจะดูแลพ่อแม่เอง ดูพ่อแม่และน้องๆเอง
เก็บไว้ด้วยงั้นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้ไว้มาลาเก็บไว้ทุกอันแหละ
การ์ดอ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแถวแถวแถวอุ้ยเงินอุ้ยเงิน
ไม่เอาลูกไม่ไม่ไม่เปิดแล้ว
เงิน นี่
อะไรนะ อ๋อให้
เออ
ให้กล้องดูดิอ๋อมันเป็นเป็นเป็นแบงค์นะอ๋อเมื่อกี้
เป็นแบงค์
เมื่อกี้พูดว่าไงนะแบ่งกันคนละครึ่งนะเออ
คนละแสนคนละแสน
เหรอแต่แต่ถ้าให้พ่อเลือกนะ ให้พ่อเลือกอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ
มา เรื่องจริงทำไม
ให้พ่อเลือกนะ คิดว่าพ่อจะเลือกอันไหนอ้าว
เรื่องไหน
เออ
เรื่องเงินนะเด็
พ่อเลือกอันนี้
นี่
นี่
ซาบซึ้งเลยนะเนี่ยแต่พ่อเป็นคนเก็บทุกอันใช่ไหมตั้งแต่
ใช่
เก็บตั้งตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เฮงเด็กๆตั้งแต่น้องอะไรการ์ดทุกใบเลยที่จะ
ๆใช่ใช่
เออ
เก็บไว้ตรงตู้โชว์ข้างบนใช่ไหม
เฮงเขียนไว้ตั้งแต่เด็กๆทุกใบ
อืม
ใช่
พวกน้องพลอยน้องพลอยอย่างเงี้ยมีทุกการ์ดเลย
พวกน้องๆจะเขียน ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีเนี่ย
อันนี้ก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆเราทำงานมาได้ก็อยากจะให้แม่ให้พ่อช่วงนี้ก็ทำงานแบบว่าไม่ค่อยได้อะไรก็ทำงานมาได้ก็เก็บมีเก็บไว้บ้างด้วยแล้วก็จะเอามาให้ด้วย
อืม เหรอ ไม่เอาแล้วเอาตังค์ดีกว่า มันแกะง่ายดิ
คุณพ่อแบงค์แบงค์แบงค์พันด้วยคุณพ่อ
เออ
แบงค์พันหมดเลย
เยอะด้วยเยอะด้วยนี่ โอ้ข้างในก็มีคุณพ่อข้างในก็มี
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เมื่อกี้ที่พ่อพูดอ่ะ
จริง
อ๋อเหรอ
ก็จริงก็ยังก็ยังบอกเลยว่าพ่อรู้ได้ไง
อะไรอ่ะ
ก็ที่พ่อเขาพูดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะให้ตังค์แม่ด้วยอะไรก็ยังงงเลยพ่อรู้ได้ไงวะเรา
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ได้บอกใครอ่ะ
อ้าวเหรอ
นี่นี่นี่เขาเขาเก็บไว้จริงนะนี่ดู
อ๋อนี่ไง
อ๋อเนี่ยเราของน้องอะไรอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งใช่ไหมของที่พ่อชอบเก็บไว้ในกระเป๋าพ่อ
ใช่
แม่ก็มีเต็มเลยให้ทุกปี
เพราะว่ามันมันหาไม่ได้อีกแล้ว
เออ ถ้าโตเออ
มันใช่มันหาไม่ได้แล้วมันมีชิ้นเดียวในโลก ของทุกอย่างที่ไม่ว่าใครจะให้อะไรมาก็ช่างอ่ะยิ่งของลูกด้วยเนี่ย เขาให้มาแม้กระทั่งเป็นเป็น ลายลักษณ์อักษรคนนี้มันเป็นเราคิดว่า มันชิ้นเดียวในโลกอ่ะ original นะแล้วของแล้ว อักษรที่เขาเอ่ยไปเนี่ยมันมัน
มันมาจากใจจริงๆแล้วมันมันแบบไม่ค่อยได้พูดไงเราก็แทนมันออกมาในเป็นการ์ดเป็นอะไรอย่างนี้ไป
เออ ใช่ พอความเป็นพ่อคนได้อ่านแล้วมันก็ชื่นใจแล้วเก็บ เก็บไว้เก่ามากแล้วหลายโหหลายเพราะว่าเป็นวันพ่ออะไร
โอ้แต่ บางเขาเก็บจนใบยู่อ่ะจริงๆนะพวกการ์ดตั้งแต่สมัยแบบสี่ห้าขวบเด็กๆเลยน้องพลอยน้องพลอยนี่มีหมดอ่ะวันนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปอย่างนี้แล้วตอนแรกก็จะให้แค่อันนี้อย่างเดียวก็ให้เงินแม่ไปหน่อยเอาเป็นไงแม่เอ่อบอกหน่อยว่าเป็นไงวันแม่นี้อยากให้ลูกๆเขาเป็นไงอะไรยังไงบ้างอวยพร
อืม ไม่ก่อนจะพูดแบ่งก่อนไหมแล้วจะจะไปทำธุระ จะไปทำธุระ
อ๋อนี่รีบไปด้วยเหรอ
เออเออ
เออดูดิ
เออ
รอแบ่งกันด้วย
โอ้ยของพ่อยังค่อยแบ่งกันมันแกะยาก
เออ
ไม่มุบมิบหรอก
เออ
เออ
เอาไปแบ่งกันคนละแสน โอเคครับ
ทำทำงานไม่ได้แบ่งเลยแบ่งเลย จะได้ทำงานได้ไง
เออมันมันใจมันไม่ชื้นใช่ไหม
ใจไม่ชื้นใจไม่ชื้น เออ มันก็มีแค่สองสองเนี่ยสองก้อนนี่เองใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะ
ฉีกเลย
เนี่ยครับ เออ อ่ะโอเคนี่ทำทำงานแล้วนะ
โอเคครับทุกคนทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแม่อยากให้ทุกคนไปบอกรักแม่นะบอกรักกันทุกๆวันทำวันทำไม่ต้องทำให้เป็นวันแม่เป็นวันพิเศษแต่ว่าวันรักแม่เนี่ยมันต้องรักให้ทุกวันอ่ะแม่บอกฝากบอกทุกคนหน่อยว่าเป็นไงบ้างอะไรยังไงรู้สึกไงลูกชายให้
อะไร ก็ภูมิใจ ขอให้เขาก็จริงๆก็ไม่อยากได้หรอกนะเงินอ่ะอยากให้เป็นคนดีมากกว่า
รู้ แล้วก็อยากให้ดูแลน้องได้ดูแลพ่อแม่ได้แค่นั้นเอง
อืม อืมดูแลตัวเองให้ได้พอแค่นั้นแหละ
อืม โอเคโอเคภารกิจเสร็จไปนู่นไปแล้วบอกขอแบ่งปุ๊บไปเลย
ปัดโอ้ยขยันกวาดมากเลยฮะ
ขยันกว่าเลย มาโอเคครับทุกคนครับเอ่อไปไหว้แม่กันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยครั้งหน้ามีวันพิเศษอะไรผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆสำหรับครอบครัวพงสุวรรณของเรานะครับ Let's go
อันนี้พี่เฮงเอามาให้
สองแสน
เอามาให้แม่กับคุณพ่อ ปลื้มไหมนะ
อืม แล้วเรามาดูวันพ่อวันพ่อ
อ่ะอันนี้วันแม่
นี่วันแม่แม่สองแสนนะวันพ่ออ่ะ เพศเดียวกันด้วยอ่ะมันต้องแพงกว่านี้
<laughs>
มันมันใจมั่นใจ
นั่นน่ะ
เนอะ
เห็นเขาทำงานได้ก็ภูมิใจแล้วเนาะ
อืม เดือนธันวา เอ้ย เออเดือนธันวาอีกกี่เดือนเนี่ยวันพ่อเนี่ย นั่งนับวันเลยเนี่ย
อันนี้ของคุณแม่นะแล้วมานั่งนับเงินอะไรของคุณแม่เนี่ย
แม่เขาแบ่งให้คนละแสนไง
เอาเหรอ
เออแป๊บเดียวลืมแล้วไม่อยากคุยด้วยแล้ว อะไรวะ
<laughs>
กูไปคุณมาจะเอาคนเดียวเลยให้
เอาเดี๋ยวของคุณแม่ก็คือของคุณแม่ของคุณพ่อก็คือของคุณพ่อไง
อ๋อ
วันวันพ่อคุณพ่อก็รอเดว่าจะได้สักเท่าไหร่
ก็รู้แล้วแต่วันแม่เนี่ยเขาให้แบ่งกัน
เอาเหรอ
เออเลิกคุยไม่เข้าหูแล้ว เมื่อกี้คุยดีอยู่เลยเนี่ย อะไรวะ
<laughs>
เอาคนเดียวเลยเฮ้ย เออ